ทุกคน Tea Time หาบรรยากาศน่ารักมาก บรรยากาศน่ารักมากเลยดูสิทุกคน ทุกคนนี่เราอยู่ในร้านต้องพูดเสียงเบาๆนะฮะนอกร้านก็น่ารักนะฮะสามารถมานั่งตรงนี้ได้นะครับทุกคนบรรยากาศเลิศมากเลยทุกคนจากนี่ฮะ บรรยากาศด้านนอกฮะ เลิศนะฮะ นะฮะตรงข้ามกับโบสถ์คริสต์นะฮะเบธเลเฮมนะฮะทุกคนเดินจากรถไฟมาก็ไม่ไกลนะฮะตรงนั้นจะเป็นสะพานแดงๆเหลืองๆเห็นไหมครับเป็นเหมือนจีนๆเก๋งจีนแล้วก็รถเอ่อรถไฟนครศรีแล้วก็ตรงนี้เดินลงไปก็จะเป็นเทคนิคใช่ไหมเขาบอกว่าจะมีคิวรถไป เดอะสบายอินตรงแมคโครทุกคนจ๋า นี่คือ Tea Time จะมีเป็นเซตด้วยค่ะทุกคน เป็นเซตแบบนี้เลย นี่ฮะ เมืองใหญ่มากนครศรีทุกคนนี่แค่ในเมืองแถวสถานีรถไฟนะ นะครับ อันทุกคนต้อง มานครศรีไหว้พระธงพระธาตุเดินจากตรงนี้เขาบอกว่าประมาณสองกิโลได้ไหมเออเดินจากที่หาทีเอ่อ Tea Story เนี่ยนะฮะ Tea Time Story เนี่ยนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย อืมนี่หอมมากทุกคน หอมกลุ่นชาไทยมากๆอืม หอมชื่นใจสุดๆทุกคนเลิศเลิศเลิศ ทุกคนเราย้ายมาข้างนอกเลิศไหมเลิศว้ายความจำจะเต็มมาทุกคนเดี๋ยวไปติดตามช่องนู้นนะความจำจะเต็มแล้วช่องนี้มีความจำจำอู้ทุกคนเต็มร้านเนี่ยทุกคนจ้าทำเลทองมากๆ Tea Time Story ทุกคนตายแล้วเราต้องย้ายมาข้างนอกเลยทำเสียงสูงได้เพราะข้างในพูดดังไม่ได้ทุกคนนี่ฮะเมนูเขาปังมากเลยทุกคนจ้า โอ้ยก็ตรงนี้มีวัดสองสามวัดนะวัดเสาธงทองก็อยู่ตรงนี้ทุกคนวัดบูรณาการทุกคนแล้วก็เดินมา Tea Time Story ได้เลยทุกคนจ๋ามันจะตัดแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า